สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความรู้สึกของเขาและสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ โอเค ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้มันเป็นความรู้สึกออกแนวลุ่มหลงอะ คือรักชอบ รู้สึกดี รู้สึกแบบ รู้สึกอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความหวงแหน มีความรู้สึกว่าอยากจะครอบครองคุณทั้งร่างกายทั้งจิตใจ รู้สึกว่าคุณเป็นของเขา ไม่อยากให้คนอื่นมายุ่ง ไม่อยากให้ใครมา เกี่ยวข้องวุ่นวาย ไม่อยากให้คุณไปสนใจคนอื่น ไม่อยากให้คุณไปสนใจใคร อยากให้คุณรัก อยากให้คุณมองเขาหลงเขาคนเดียว เป็นความรู้สึกออกแนวแบบ คลั่งรักนิดๆ แต่มันออกแนวหลงอะ เรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้าง มันค่อนไปทางหลง หลงไหล หัวปักหัวปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบ หึงหวงด้วยอะ คือ ไอ้รัก รักไหม มันมีความรู้สึก มันก็ติ่งติ่ง <laughs> ติ่งติ่งคำว่ารักอยู่นะ ก็แต่ว่ามัน ในความรู้สึกนะ ถ้าจากความรู้สึกจากไพ่เนี่ย เรามองว่ามันเป็นออกแนวแบบ เหมือนคนที่ กำลังหลงอะไรมากๆ แล้วรู้สึกว่าอยากได้ อยากครอบครองมากกว่าที่จะเป็นความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์อะ มันไม่ใช่รักแบบ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักแบบปรารถนาดี อยากให้มีความสุข อยากทำทุกสิ่งดีๆให้เธอ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็น ความรู้สึกที่เขาเป็นฝ่ายที่อยากจะได้จากคุณมากกว่า อยากได้อะไรก็อยากได้หมดอะอยากได้ทั้งตัวอยากได้ทั้งหัวใจ มีคิดเรื่อง18บวกด้วยนะคะ ซึ่งบางคนก็ พูดกันตามตรงก็อาจจะเคย มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนถ้ายังไม่มีเขาก็อยากจะมีเขาก็คิดอยากจะมีนะคะแต่ถ้าถามว่าชอบไหมแน่นอนเขาชอบคุณมากเพราะถ้าหลงไหลขนาดนี้ไม่ชอบก็แปลกนะคะชอบมากชอบเลยแหละถูกใจเลยแหละนะคะ เนี่ยแล้วพออะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ มันก็แทนที่จะมีความสุขมันก็ไม่มีความสุขคือตัวเขา เหมือนมีความต้องการคุณมากจนเกินไป แต่ว่า พอมันไม่ได้ดั่งใจก็จะกลายเป็นความรู้สึก น้อยใจ เหนื่อยหน่ายรู้สึกเหงารู้สึกโหยหารู้สึกอะไรอาวรณ์แล้วก็เริ่มลังเลเริ่มไม่แน่ใจว่าเอ๊ะความรู้สึกนี้ทำไมเรามีความรักแล้วเราไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย คือ แทนที่คนสองคนรักกันแล้วมันจะมีความสุขแต่พอมันมีความรู้สึกที่มันมากจนเกินไปมันกลับทำให้รู้สึกอึดอัด รู้สึกว้าวุ่นใจรู้สึก ไม่ได้ดั่งใจรู้สึกไม่พอ เหมือนเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเองอ่ะ คนนี้น่าจะเป็นคนขี้หึงมากนะเขามีความไม่ไว้ใจคุณสักเท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย ยิ่งถ้าอยู่ห่างกันหรือว่า คือ ถ้ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย น่าจะยิ่งต้องคิดมากอ่ะคนเนี้ย เอาแค่ง่ายๆแค่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่คนละบ้านอาจจะไม่ได้ห่างไกลกันมากหรอกอยู่คนละบ้าน แต่จังหวะไหนที่ไม่ได้คุยกันคนเรามันไม่ได้คุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วแค่ไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย คิดมากแล้ว เขาคิดแล้วคุณทำอะไรอยู่คุณอยู่กับใครคุณทำอะไรคุณคุยกับใครอยู่หรือเปล่าคุณเข้านอนแล้วจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูไม่มีความสุขเลยอ่ะเพราะมันหวาดระแวง คิดมากขี้กังวล อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อ่ะขอดูหน่อยแล้วสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้คืออะไรอะคะเขาจะทำยังไงกับคุณ ต่อไป Nine of Swords โอ้โห เหมือนแบบวิญญาณหลอกหลอนมาก เหมือนเนี่ยผีอำ ตามติดชีวิตคุณอย่างเงี้ยเหรอ แบบ คุณนอนเขาก็จะมานั่งทับอยู่บนอกอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> หลอนมาก แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป Two of Swords ก็ยังคงเป็น Two of Swords อีก เขาเครียดนะ เขาคิดมากนะ เขาเครียด เขากังวล เขาคิดมาก เราว่านะ ไอ้ที่มันเป็น Two of Swords ขึ้นมา ซ้ำถึง2ครั้งเนี่ย เพราะว่าคนคนนี้พลังงานของเขาอะ มันเหมือนกับว่าเขาก็รู้ตัวแหละว่า ทำไมมันถึงไม่มีความสุข ทั้งที่ คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ คือเขาก็มีความรู้สึกที่แบบหลงไหลได้ปลื้มคุณมากเลย ทำไมแทนที่คนที่มีความรักจะมีความสุข แต่เขาคงสงสัยอะ เขาคงกำลังแบบ ว้าวุ่นใจอะว่าทำไมเขาถึงไม่มีความสุข เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเป็นตัวเขาอะที่มันเกินเบอร์ เกินเบอร์ เกินเรื่อง แล้วมันทำให้เขา เป็นกังวล เป็นทุกข์ใจเอง ปัญหามันคือ ตัวเขาต่างหาก บางทีเขาก็คิดนะ เขาก็ คิดว่า เขาควรพอไหม เขาควรจะ หรือเขาควรจะ หยุดความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า มันรู้สึกแย่อะ มันคิดมาก พอรักแล้วมันกังวล พอรักแล้วมันเป็นทุกข์ ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นทุกข์แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เขาจะหาคำตอบให้กับตัวเอง เขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะเขาเหนื่อย เขากังวล เขาคิดมาก เขาไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วนะ มันมีแนวโน้มว่า เขาจะเลือกนิ่ง เขาจะเลือกที่จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วก็จะพยายามแบบอยู่กับตัวเองให้มากๆอะค่ะ บางคนนะ เขาจะ คือเขาพยายามที่จะ ไม่ให้ตัวเองรู้สึกกับคุณมากจนเกินไป เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่มีความสุข มันทุกข์ มันทรมาน เขาก็เลยจะต้องดึงตัวเองออกมา ดึงตัวเองออกมาอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียว ไม่ใช่ว่าเขาจะไปหาคนอื่นนะต่อให้มีคนอื่นมาสนใจมีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ยุ่งกับใครหรอกมันเป็นอาการของคนที่รู้สึกแบบ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวต้องอยู่คนเดียวต้องใช้เวลากับตัวเองต้องคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะรู้ตัวเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขากำลังลุ่มหลงจนเกินไปเขากำลังถลำลึกจนเกินไปแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ เพราะฉะนั้นต้องถอยออกมาก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆ ถ้าเขาหายไปถ้าเขาเงียบไปหรือเขาคุยกับคุณน้อยลงหรือมาเจอมาหาคุณน้อยลงไม่ต้องแปลกใจ อันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำเพราะเขาอยากจะดึงเกมให้มันช้าลง เพื่อใจของเขาเองอะ ไม่ให้มันร้อนรนไม่ให้มันรุ่มร้อนจนเกินไปนะคะ บางคนเนี่ย ตอนนี้เขาอาจจะขาดการติดต่อกับคุณไปแล้วก็ได้ก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยคุยกับคุณจนคุณเริ่มรู้สึกว่า ตกลง เขาคิดยังไงกับคุณเขาไม่ชอบคุณแล้วหรอเขาไม่อยากไปต่อกับคุณหรอหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ คุณส่งข้อความไปเขาก็เห็นเขาก็อ่านแต่เขาแบบพยายามที่จะตอบให้น้อยลง หรือว่าพยายามดึงโฟกัสไปที่จุดอื่นสิ่งอื่น พยายามจะไม่คุยกับคุณให้มากเพราะถ้าคุยมากมันก็ยิ่งรู้สึกมาก พยายามไม่ไปเจอมากไม่ไปเจอบ่อยเพราะเจอบ่อยมันก็ยิ่งแบบ ความต้องการมันก็จะมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความตั้งใจของเขาเป็นการที่เขาแบบคิดแล้วคิดอีก เพราะเขาปวดหัว ไม่มีความสุข กับการมีความรัก เอาจริงๆคุณก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดหรอกมันเป็นตัวเขาเองมันเป็นตัวเขาเองแล้วที่เราว่าเขาทำแบบนี้มันก็ถูกต้องนะคะก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป พยายามดึงตัวเองเอาไว้ก่อนเพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันดูเป็นความลุ่มหลงมากกว่ามันยังดูไม่ใช่ความรักด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นให้เวลาหน่อยใช้เวลา ช้าๆชัวร์ๆให้รู้ว่าเขาจะได้แยกแยะออกว่าเนี่ยมันคือความรักหรือความหลง มันจะได้ไม่พลาดทั้งคุณทั้งเขา นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ